สวัสดีชาว Night Crow ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคย ตอนนี้เป็นไงกันบ้างหลังจากได้ทดสอบลองเล่นของจริงกันไปแล้ว หลายๆคนน่าจะสนุกจนหยุดไม่อยู่ แต่อีกหลายๆคนก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า ยังเข้าเกมไม่ทันจะได้เลย ยังไม่ได้เล่นเลย อีกหลายคนก็บอกว่าเนี่ยฉันยังไม่ได้ปิดคอมเลยนะ คือแบบฟาร์มมันมาก จนตอนนี้เลเวลพุ่งไปที่ 30 จะ 40 แล้ว หลังจากนั้นเลเวลฉันมันหายไปไหนอะ่ะ เพราะว่ามันไม่ขึ้นเลย เชื่อว่าทุกคนมี คำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว เพราะว่ามันฟาร์มมอนได้ทีละตัว และไอการฟาร์มมอนทีละตัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ขัดใจผมมากๆนะ จากที่ผมเล่น MIR 4 มาแบบ มันมี การ skill combo การกวาดศัตรูเป็นแบบ skill มีทั้งกวาดทั้งเดี่ยว มันก็เลยรู้สึกว่า เอ้า <laughs> ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ แต่ก็ไม่เป็นไร ด้วยความที่ภาพมันสวยมาก จนผมไม่อาจละสายตาจากมันได้ ตอนผมเล่น MIR 4 ครั้งแรก ก็ใช้เวลาประมาณ 1-2 อาทิตย์เหมือนกัน กว่าผมจะรู้สึกว่า ผมออกจากมันไม่ได้ <laughs> คือถ้าวันไหนไม่ได้เล่นจะรู้สึกแบบเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างอ่ะ ผมก็เลยจะให้เวลา Night Crow มาหน่อย มันเพิ่งเปิดได้ 2 วัน เพราะฉะนั้น หลังจากนี้มันอาจจะมีอัปเดต patch อะไรเข้ามาอีกเรื่อยๆ รวมไปถึง skill ท่าไม้ตายต่างๆ มันยังไม่ได้เยอะ คือถ้าดูตอนวิดีโอเปิดตัวของพวกเขาจะเห็นว่า skill มันอลังการมากนะ ถ้าเราสามารถ สะสม skill ได้เยอะๆ มันก็จะอาจจะอลังการเหมือนเขาก็ได้ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ระบบ basic เบื้องต้นเนี่ยที่พวกเราควรจะต้องรู้มันมีอะไรบ้าง ผมรวบรวมมาให้แล้วทั้งหมด <laughs> โอ้ย 14 อย่าง อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการ <laughs> นี้แหม เรื่องของการ movement movement นี่ก็คือซ้ายขวาหน้าหลังปกติ แต่ทีนี้ ถ้าเราต้องการไปที่ไกลๆ เราสามารถคลิกที่แผนที่ได้ แผนที่จะอยู่มุมซ้ายมือตรงนี้นะ เราสามารถที่จะขยายมันขึ้นมา หรือเก็บมันก็ได้ ถ้ามันรกตาคุณ แต่ผมเก็บดีกว่า ผมอยากให้มันมีโชว์ตัวหนังสือข้อความตรงนี้ เดี๋ยวสักหน่อยถ้าเรามีกิลอยู่ เราก็จะโชว์แต่ข้อความกิลมันก็จะคุยกันสนุกสนานงุงงิงงุงงิงโอ้โห ในส่วนของแผนที่ถ้าเราต้องการไปตรงไหนเราก็คลิกลงไปเลย ถ้ามันไม่มีขึ้นสัญลักษณ์ว่า warp ได้ก็ warp ไม่ได้นะ เนี่ยก็คลิกเคลื่อนที่มันก็จะเดินไปเห็นไหม แต่ถ้าตรงไหน มันสามารถ warp ได้มันจะขึ้นสัญลักษณ์ไว้เลย เนี่ยอย่างสมมติ อ่ะ ตรงเนี้ยอยากไปลานบินเสียงลม อันนี้คือ warp ได้นะ แต่เสีย 2,000 ทอง ปั๊บ เห็นไหม มาแล้วลานบิน อุ้ยแต่ว่าวิวสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยมันทำให้ผม นี่คือสิ่งที่มันทำให้ผมออกจากเกมนี้ไม่ได้จริงๆนะ ภาพมันสวยมาก โอ้ยทำไมหน้าผมแบบ นึกว่าทาลิปเฮ้ยแต่ว่าผมก็หล่อเนี่ย คือไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมผมใช้ชื่อว่าพิธา <laughs> ผมตั้งว่าบัตคุง มันบอกว่าเป็นคำหยาบ มันก็เลยไม่ให้ตั้ง แล้วตอนผมเล่น mir 4เนี่ยมันตั้งได้ แต่ว่ามันมีคนกดแปลเชื่อไหม <laughs> คือต่างชาติมันพิมพ์ชื่อผมในแชทแล้ว คนใน clan เนี่ย ไปกดแปล แล้วมันแปลว่านมโต <laughs> บัตคุง <laughs> มันก็เลยไม่ให้ผมตั้งมั้ง ผมก็เลยต้องมาตั้งอะไรแบบนี้แหละพี่ดา <laughs> อ่ะทีนี้เรื่องที่สอง นะ basic พื้นฐานก็คือเรื่องของการเหาะ การเหาะเนี่ยคุณสามารถที่จะเหาะค้างกลางอากาศก็ได้นะ แต่ผมลองแล้วมันยังทำไม่ได้อะ แต่ในคลิปสอนของเขาเนี่ยมันสามารถทำได้โดยเรากดที่ปุ่ม shift สมมุติเราเหาะไปเรากด shift มันก็จะเป็นค้างเหมือนอารมณ์ดราก้อนบอลนะเหาะไปแล้วก็ค้างอยู่บนอากาศ แล้วถ้าเราต้องการที่จะเร่งเครื่องเหาะเราก็กดที่ spacebar มันก็จะเป็นการเร่งเครื่องเร่งขึ้นเร่งลงอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะลองเหาะดูนะ ปั๊บ นี่เห็นไหม ปึ๊บไหนกด shift อ่ะ shift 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 อึบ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  เนี่ยทุกคนมันก็ไม่ได้นะ เห็นไหมมันบอกว่าไม่สามารถทำได้ตอนนี้ ต้องลองของจริงแล้วล่ะ ต้องลองแบบไปอีกสักระยะหนึ่ง นะ ลงจากเครื่องร่อน ปึ๊บ อาจจะตอนนี้ เรายังไม่มี skill อันนั้นหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไร เราไปต่อกันที่หัวข้อที่3อันนี้ก็ถือว่าเป็น basic มากๆเลย คือการโจมตีศัตรูเนี่ย เราสามารถที่จะกำหนดได้ โดยคลิกที่ปุ่มตรงเนี้ย เนี่ย มันก็จะตีไล่เรียงลำดับตามตัวเลขที่ขึ้นมาเลย อย่างสมมุติเราต้องการตีเต่าเป็นตัวแรก มันก็จะวิ่งไปตีเต่า เนี่ย อ่ะ กดโจมตีอัตโนมัติเห็นไหม เนี่ยมันก็มาตีเต่าจระเข้แบบเนี้ย แล้วมันก็สุ่มไปที่ตัวที่12 12มันจะไปตีตัวอะไร เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งค่าตรงนี้ได้ แต่ผมว่า มันจะทำให้เราไม่เห็นอันนี้ ไม่เห็น quest คือถ้าเราเปิดฟังก์ชันตรงนี้มันเหมาะกับเวลาทำสงครามมากกว่า แบบเราต้องการตีคนนี้เป็นคนแรกอ่ะ หรือตีคนนี้เป็นคนที่สองอ่ะ ก็สามารถที่จะเซตตรงนี้ได้ แต่การจะเปิดฟังก์ชันตรงนี้คุณต้องมาที่ตั้งค่านะ ตรงการต่อสู้ แล้วก็เปิดปกติมันจะขึ้นเป็นปิด ให้เรามากดเป็นเปิด แล้วมันจะสามารถเนี่ย ทำแบบนี้ได้ ก็ลองไปใช้กันดู ระบบต่อมาระบบที่ 4 ก็คือในช่องด้านล่างทุกคนเห็นไหมช่องเนี้ย อันนี้เป็นช่องที่เราสามารถเลือกไอเทมที่เราใช้บ่อยๆได้ มันทำยังไง เราก็มาที่กระเป๋าของเรา สมมติเราต้องการที่จะหย่อนไอเทมลงมา ก็กดที่ตรงเนี้ย เห็นไหม ปึ๊บ อ่ะ อันไหนเราใช้บ่อย นี่เราก็เอาลงมา เห็นไหมมันสามารถที่จะตั้งค่าได้ ระบบที่ 5 ก็คือระบบการ set skill skill เมื่อเราเล่นไปได้สักพักหนึ่งมันจะได้สมุด skill มาแล้วเราก็จะสามารถเปิดใช้ได้ ฟังก์ชันมันก็คือตรงเนี้ย ตัว K ปั๊บ นี่คือ skill ของเรานะ เราก็สามารถที่จะ set skill ได้เหมือนกันโดยกดที่ปุ่มตรงเนี้ย ปึ๊บ นี่เราก็เอาไปหย่อนได้เลย นี่เห็นไหม นี่อย่างเงี้ย ผมหย่อนแล้ว เนี่ยอันนี้ถอด อ่ะ เอาลองถอด อ่ะ หย่อนลงไป เห็นไหม มันก็เวลาเราไปฟาร์มมันจะออกทักษะตามนี้ แล้วเราก็เอาทักษะที่เราต้องการใช้บ่อยจริงๆเนี่ย เอาลงมาไว้ตรงนี้ แล้วเราสามารถที่จะเซตได้ว่าจะให้มันใช้อัตโนมัติหรือไม่อัตโนมัติ เนี่ย ถ้าอัตโนมัติก็ดึงมันลงมา ถ้าอัตโนมือก็ดึงมันขึ้นไป แค่นี้เอง เป็นอะไรที่ดีนะ เดี๋ยวผมรอดูว่าถ้าเกิด มันสามารถได้ skill ที่เยอะขึ้นกว่านี้ มันจะดีสักแค่ไหน ตรงนี้เรา ถ้าเกิดเราต้องการหย่อนมาไว้ที่ช่องด่วน เราก็กดที่ตรงนี้ นี่ เห็นไหม มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ระบบที่ 6 ก็คือระบบของภารกิจ ไอ้เจ้าภารกิจเนี่ย มัน สามารถเข้ามาดูได้ที่ เดี๋ยวนะ ผมก็ยังไปได้ไม่ไกลเท่าที่ควร แต่ว่ามันเข้ามาดูตรงเนี้ย เกมนี้จะแบ่งออกเป็น 3 ภารกิจหลักๆ ก็คือภารกิจหลัก ภารกิจรอง แล้วก็ภารกิจรายวัน และทางเกมบอกว่าภารกิจรายวันเนี่ย มันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะ คือมันจะทำให้คุณไปต่อในคอนเทนต์อื่นๆได้ ดูมันบอกว่าปลดล็อกหลังจากเลเวล 30 แสดงว่าหลังจากนี้ผมจะต้องเดินภารกิจหลักแบบยาวๆ จนกว่าผมจะเลเวล 30 เพื่อที่จะปลดล็อกตัวนี้ ระบบที่ 7 ก็คือระบบการเช็ค status ตัวละคร เราสามารถเช็คได้ที่ตรงเนี้ย นี่ ตรงนี้นะ เห็นไหม มันจะบอกไว้อย่างชัดเจนว่าตอนนี้ status ของเรามันเป็นไปในทิศทางไหนป๊า status อะไรเนี่ย มันทำไมเยอะได้ขนาดเนี้ย โห นี่ทุกคนดูได้เลยนะ ว่าอนาคตข้างหน้าถ้าคุณจะเล่นอยู่กับเกมนี้ยาวๆเนี่ย คุณจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง <laughs> ผมคิดว่า <laughs> ถ้าเกิดคุณจะทำแบบกระจาย status เนี่ย ไม่น่าจะทำได้นะมันเป็นอะไรที่ยากมากคุณต้องเลือกสายแบบสุดๆสุดทางเลยอะสมมติสายตีก็ต้องดูว่าตีเนี่ยมันคู่กับอะไร มันต้องเป็นแบบนั้นแล้วล่ะ แต่ทางเกมใบ้มาให้ว่าเกมเนี้ย มันจะมี3 status ที่สำคัญมากๆก็คือค่าโจมตี ค่าป้องกัน แล้วก็ค่าความค่าแม่นยำไม่ใช่ค่าหลบหลีก3ค่านี้นะ จะทำให้คุณไปได้ไกลในเส้นทางของ Night Crow ระบบต่อมาระบบที่ 8 คือเมื่อเลเวลของเราอัพปุ๊บเนี่ยเราจะได้1 point เพื่อมาไว้อัพ status หน้าเมนูตรงเนี้ย คุณสามารถเลือกสายการเล่นได้เลยว่าคุณจะอัพไปในทิศทางไหนซึ่ง skill ต่างๆมันก็จะได้ point status ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ละ skill คุณยัดมันลงไปได้สูงสุด40แต้มนะ โอ้โหผมว่าน่าจะทำกันยาวๆเลยงานเนี้ยระบบที่9คือเมื่อคุณเล่นไปถึงจุดที่สามารถอัปเกรดความก้าวหน้าของอาชีพได้ คุณก็จะได้ skill ที่มันดีขึ้น นี่แหละผมคิดว่าความสนุกมันน่าจะเริ่มจากตอนที่เราอัปเกรดอาชีพขึ้นมาเป็นขั้นที่1ขั้นที่2และ ถ้าจะสนุกที่สุดน่าจะต้องไปถึงขั้นที่3กันเลยทีเดียวระบบที่10ก็คือระบบ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเพราะผมยังไปไม่ถึงตรงนั้นมันต้องมีเลเวล35มันจะเหมือนคล้ายๆกับระบบฝึกฝนพลังของ mir 4โดยเราสามารถที่จะสุ่ม status จนกว่าเราจะพอใจได้ในระบบเนี้ย มันจะปลดตอน 35 เลเวล 40 45 48 50 แล้วก็ 52แหมน่าจะอยู่กันยาวๆเลยงานเนี้ยระบบที่ 11 เราสามารถเข้ามาดูได้ที่หัวข้อรวบรวมมันคือพวกเกียร์พวกของที่เอาไว้ยัดคัมภีร์แล้วเราจะได้ค่า status ที่มันเพิ่มมากขึ้นทางเกมบอกว่าถ้าคุณ เล่นไปในทิศทางไหนก็ขอให้คุณเอาของ ชิ้นนั้นมาอัพคืออย่าอัพสเปซสปาไม่ใช่ว่าได้อะไรมาก็ลงไปอะไรแบบเนี้ย ให้คุณแบบเอาเฉพาะเจาะจงเลยว่าคุณอยากได้แม่นยำคุณก็หาของที่เป็นแม่นยำเนี่ยมาลง เนี่ยเห็นไหมมันก็จะบอกว่าอย่างชัดเจนตรงนี้คล้ายกับของ mir 4มากแล้วมันเป็นอะไรที่หายากคุณจะหมดกับมันเยอะ ระบบที่12ก็คือระบบของ สัตว์ขี่แล้วก็แฟชั่นต่างๆเนี่ยพวกยานพาหนะ แล้วก็อะไรเนี่ยเครื่องร่อน แล้วก็ skin อาวุธ เนี่ยคุณสามารถได้จากการสุ่มกาชา แล้วเวลาคุณติดตั้งเนี่ยมันก็สามารถที่จะแต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังไม่ขึ้นให้ผมติดตั้งนะมันน่าจะยังใช้ไม่ได้หรือเปล่า แต่ของสัตว์ขี่มันขึ้นให้ผม อันนี้แล้วอันนี้ผมสุ่มกาชามานะได้มาค่อนข้างเยอะมากอะทุกคน คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะได้เหมือนกันแต่อาจจะได้ดีกว่าผมก็ได้ โอ้ สัตว์ขี่ของเกมเนี้ย มันต้องสุ่มเอานะมันจะเป็นใบสุ่มกาชาแล้วมันก็จะสุ่มระดับแรเนี่ย สีฟ้าสีเขียวอะไรพวกนี้มา ทางเกมเคลมไว้ว่าระบบนี้เป็นระบบที่สำคัญมากเพราะมันจะให้ status ที่ดีมากทุกคนดูนี่เอฟเฟกต์การติดตั้งนี่แค่ม้าม่วงนะ ดู skill ของมันดิ แต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่า มันเลือกได้แค่ตัวเดียว สมมติคุณอยากได้ status แบบไหนคุณก็เลือกเอา นี่เห็นไหมคุณเล่นเป็นสายไหนคุณเลือกเอาเลยนี่ เห็นไหมติดตั้ง status มันก็จะเปลี่ยนไป ถ้าคุณ ไปเลือกกรอบธรรมดากรอบสีดำเห็นไหมค่าพลังคุณก็จะลดลงเพราะ status มันไม่ได้ดีเท่าสีเขียว ความเร็ว skill เห็นไหม นี่ แล้วการสะสมพวกนี้มันยังมีเหมือนคล้ายๆกับว่าปลดล็อก สมมติว่าเราได้1ตัว status ที่ปลดล็อก HP สูงสุด50ได้3ตัว5ตัว7ตัว9ตัวเนี่ยก็ว่ากันไป โอ้โห ไหมมีเปลี่ยน skill จัดการมีหมดเลย อันที่ผมน่าจะชอบที่สุดก็คือ skin อาวุธทุกคนลองสวมใส่หรือยัง นี่ ป๊าบ โอ้โหเนี่ย โคตรเท่อะ ผมคิดว่ามันน่าจะแพงมากๆเลยในส่วนของฟังก์ชันตรงนี้ลองไปกดเล่นกันดูนะ ระบบที่13ก็คือ การตีบวกของที่พวกคุณเนี่ยสวมใส่กันอยู่ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าถ้าเราจะตีบวก นี่เห็นไหมมันสามารถตีได้นะแต่ของที่เรามีเนี่ยมันมีไหมแค่นั้นเองเนี่ยมันก็จะบอกวัตถุดิบที่ใช้ในการตีตรงนี้แหละ ซึ่งคิดว่าเล่นๆไปสักพัก มันก็จะได้มาโดยอัตโนมัติ นี่เห็นไหมอันนี้ตีได้อันนี้ผมได้ตอนเปิดเกมเอาลองตีให้ดูแล้วกัน ปุ๊บนี่เป็นบวก1แล้วเห็นไหม เนี่ยมันก็จะได้ status เพิ่มมาแต่ผมคิดว่ารอให้ได้ของฟ้าดีกว่าค่อยตีของเขียวมันไม่น่าจะอันนี้เท่าไหร่ นอกจากนั้น มันยังมีระบบการสุ่มคุณสมบัติของอุปกรณ์ ผมไม่รู้ว่า ของผมมันยังไม่เปิด นี่มันจะอยู่หัวข้อตรงนี้นะ เราสามารถเอาอุปกรณ์ที่เรามี มาหย่อนลงตรงนี้แล้วระบุคุณสมบัติคือมันจะได้ status เสริมพิเศษขึ้นมาอีก ถ้าเราไม่พอใจเราก็สามารถที่จะสุ่มหาได้ ระบบที่ 14 ก็คือระบบของกิลด์ การเล่นเกมนี้เราจะต้องหากองทัพอยู่ ซึ่งกองทัพดังกล่าว มันก็จะอยู่ที่หัวข้อตรงนี้ทุกคน หัวข้อกิลด์ เราก็ดูได้ว่าเราอยากจะเข้ากิลด์ไหน ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน ว่ากิลด์ไหนคือกิลด์ของคนไทย และมันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะ คุณไม่มีกิลด์อยู่ คุณจะไปต่อไม่ได้ นี่ไง TH โอ้โห มี1คน มา นี่เอา ผมลองสมัครเข้ากิลด์นี้แล้วกัน อันนี้คือสมัครเข้ามาแล้วใช่ไหม พอสมัครเข้ามาแล้ว ผมไม่รู้ว่าเข้ามาได้หรือยังนะ แต่ระบบของกิลด์ มันจะมี 3 อย่างที่คุณจะต้องทำคือ 1 เช็คชื่อ 2 บริจาครายวัน 3 ปฏิบัติตามคำสั่งของกิลด์ อันนี้ 3 อย่างเนี้ยสำคัญมากนี่คำสั่งของกิลด์ ผมไม่รู้ว่า มันคืออะไรข้างใน แต่ถ้าเราไม่พอใจกิลด์ที่เราอยู่ เราก็เล่นไปจนเลเวล 30 คุณก็สามารถที่จะสร้างกิลด์ขึ้นมาได้ ทีนี้ การอยู่ในกิลด์เนี่ยเราก็ถ้าเราทำภารกิจต่างๆ เราจะได้เหรียญกิลด์มา แล้วเหรียญกิลด์สามารถเอาไปซื้อของในร้านค้าของกิลด์ได้ เห็นเขาบอกว่าของเนี่ยดีมากๆเลยนะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ กิลด์เนี่ยสามารถอัพเลเวลขึ้นไปได้ถึงเลเวล 3 ก็จะมี dungeon guild ให้ลง และ dungeon guild เนี่ยเขาจะระบุไว้ชัดเจนว่ามันสามารถลงได้ช่วงเวลาไหน พวกคุณก็นัดกันแล้วก็มาลง น่าจะคล้ายๆกับบอส clan ของ mir 4 นี่แหละ แล้วด้านในเนี่ยก็จะมีพวกคุณต้องร่วมแรงร่วมใจกันทำภารกิจให้สำเร็จ เพราะมันมีเวลากำหนดเห็นไหม30 นาที อันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนึง แต่ผมคิดว่าน่าจะสนุกนะ ความสนุก มันน่าจะเริ่มตั้งแต่เลเวล 30 ขึ้นไป และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมี skill แบบหลากหลาย มันน่าจะทำ combo ได้ทำให้คุณติดงอมแงมกับเกมนี้ ผมคิดว่าแบบนั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว bye bye